วันนี้ก็ เราจะมาปลูกผักเคลนะครับ สายพันธุ์สกาเลตนะฮะ ซึ่งก็ มันเป็นผักที่ คุณค่าทางอาหารสูงว่างั้นเถอะก็คือนิยม บริโภคในพวกแบบว่าผู้ป่วยที่แบบว่าเป็นพวกโรคมะเร็งโรคอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็คือพี่สาวผมเขาบริจาคสายพันธุ์มานะฮะ ก็ผมก็ใช้ รังไข่ที่ใส่นะฮะทั้งเป็นแบบกระดาษกับ พลาสติก มาเจาะรู ที่ก้นมันแล้วก็เอาดินปลูกที่เตรียมไว้นะครับ มาใส่ ใน แถวแผงรังไข่นี้ว่างั้นเถอะ โอ้วันนี้ลิ้นพันกันชิบหายเลยนะ <laughs> แล้วเราก็เอาไม้ครับเสียบแล้วก็เอาลงทีละเมล็ดว่างั้นแล้วก็ปลูกไปนะฮะ แล้วเราก็รดน้ำต้นไม้แล้วเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งมันก็น่าจะงอกขึ้นมา อันนี้คือเราเพาะกล้ามันไว้ก่อนเสร็จแล้วพอมันโตขึ้นเรา ก็ค่อย แยกปลูกอีกทีนะครับผม เราก็จะได้มีผักที่มีประโยชน์กินกัน